เลื่อยไม้ยูคาพี่น้อง มามามาเบิ่ง เบิ่งลุงน้อยครับป้าดา เลื่อยไม้ยูคาแปรรูปไม้ เดี๋ยวนี้ไม้มันหายากพี่น้อง ไม้หยังก็เอาละยูคานี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ไม้แต่โบราณเฮามันหมดไปหลายแล้ว เอามาเบิ่งกันครับ เบิ่งพี่น้องขอนบักใหญ่เลยนี่ หนึ่งสองสามสี่ขอน เสร็จไปแล้วหนึ่ง พุ่นลุงน้อยกำลังเคลียร์อยู่ว่าสิเอาจักเม็ด เม็ดหนึ่งบ่ลุงน้อย
เออเม็ดหนึ่ง
อืมเม็ดหนึ่ง อืมตัดอย่างละเม็ดตัวนี้ อ๋อ โอ้ ตัดหัวท้ายอย่างละเม็ดพี่น้อง สิเฮ็ดไม้ลูกกรงพะนะ ออเดอร์มาว่าให้เฮ็ดไม้ลูกกรง เอาเอากำลังตัด ลุงน้อยกำลังตัดพี่น้อง เติมน้ำมัน ยังลุงหน่อยสองที่ป่ะ
นี่สองที่
สองที่ผสมกับสองฝา ผสมสองฝา แล้วก็จะเอาน้ำมันใส่พี่น้อง เบนซินนี่เนาะ เอาแปรรูปค้อนนี่พี่น้อง ยาวหนึ่งเมตร เฮ็ดไม้ละแนงพะนะ โอ้ขาดแล้วตอนนึง ตีเส้นพี่น้องอ่าตีเส้นได้จักอันเนาะนี่ ปั๊บได้จักแผ่น
เท่าไหร่
นิ้วครึ่ง หนึ่งแผ่น สองแผ่น สามแผ่น สี่แผ่น ห้าแผ่น ออกบ่ เอาออกแล้วบัดนี้ เอาออกแล้วพี่น้อง ยาวเมตรหนึ่งพี่น้อง กว้าง หกนิ้ว อืม นี่บ่ อย่าง อย่างละ อย่างละนิ้วบ่ นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่ง อืม แผ่นนี้งามว่ะ โอ้ เรียบร้อยครับขอน ขอนนี่หายไปในพริบตาเลย เอาเบิ่งไม้ นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่ง ไม้ริ้วพี่น้อง อืมเห็นลูกกงมานะโอ้ได้หลายได้หลาย ได้หลายได้หลายว่ะ อืม ได้หลาย เอายังเหลืออีกหลายท่อนอยู่พี่น้อง ไม้ยูคา ไม้อื่นมันก็หายากพี่น้องยูคาก็ปลูกก็บ่กี่ปีก็ได้เลื่อยแล้ว สุดยอดอยู่ไม้ยูคาก็ได้ โอ้พี่น้องหลายขอน เลื่อยหมดมื้อเลยมัน หน้าสี่ลงมา หน้าสาม โอ้ไม่หน้าสามพี่น้อง โอ้ขอนนี่งามไม่ ปอดดี ออกบ่ อืมบ่ออกว่ะ งัดอยู่พี่น้องงัดงัด อืมเลี้ยงอุ้ยหุยแดงจึงครึ่งว่ะ ขอน ไม่หน้าสามบัดนี้ สามแล้ว สี่ ห้า หก หกตัว หมูเรียบร้อย แปรรูปเรียบร้อย โอ้เลียจนเอาบายเลยพี่น้อง ลูกน้อยกับปลาดาเลีย ฝีมือครับ คนที่เท่าไหร่นี่คนที่สามบอกว่าไง คนที่สาม นี่อีกสองคน โอ้ ไม่น่าสาม อันนี้ไม้ละนาดเตะ เป็นเห็ดอีหยังลูกหน่อย
ไม้ลูกกง
เออไม้ลูกกงพี่น้องคุณ นั่นแหละผลงานมัน
ไม้ลูกกง
โอ้ บ่แล้วดอกมื้อนี้มื้ออื่นต่อพุ่นละ ขึ้นสิได้เฮ็ดต่อ แล้วขอนนี่ก็สิพอแล้วมื้อนี้ นี่แหละมือเรียมอันดับหนึ่งของปอพาน <laughs> เอาเจอกันไหมพี่น้อง ฝึกฝีมือซ้ำนี่แหละวัยรุ่นยังโอกาสหน้าพ้อกันไหม สวัสดีครับ